นี่ โอ้ย โอ้ยนี่มัน เฮ้ยเดี๋ยว นี่มันซากฟอสซิล เฮ้ยอะไรไม่เฮ้ย ไหนลองวางสิ เฮ้ยเออเฮ้ยเออเออเออเฮ้ยเอ้ย ตรงนี้เหมือนจะใช่นะ อืม นี่แหละ ตัวอะไรนี่ เมียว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  อะไรมาใหม่ อ้าวทำไม มาเยอะแยะอยู่ตรงนี้ โอเค คุณเขา กลายเป็นคนเดิมแล้ว แต่เอาผลผลิตใหม่มา โอเคไม่มีอะไรใหม่นอกจากนั้น ตุกาคืออะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยอะไรบ้าง แพ็กซีดอีกแล้ว โต๊ะครับ เดี๋ยว ค่อยไปคุย อันนี้คืออะไรก่อน ให้ข่อยทำอะไร อันนี้ ไข่หาจากไหน เราคุยกับพอดี้ก่อน
ไม่ไม่คุย
อ๋อ อ๋อ หมายถึงให้เอา พัมกินเหรอ อันด้านอันแรก ให้เอาพัมกินเหรอ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ ทำไง โลเดี๋ยวอย่าบังสิ ทำไง ทำไงก่อน อันนี้คืออะไร เดี๋ยวค่อยไปดูคลิปเอาว่า มันให้ทำอะไรก็แล้วกัน เฮ้ยหลบหน่อยคนแถวดิ มาดู ก็ได้ถอยทำอะไร ไม่รู้ว่าตรงนี้มันคืออะไร ให้ข่อยทำลายก่อน แล้วข่อยจะรู้ไหม ไดโนเสาร์คอหักมาอีกแล้ว นั่นมัน ผมยังไม่เคยได้ไข่นั้น ขอให้ได้ปลาหมึกก็แล้วกัน ไม่แต่ผมไม่อยากได้ปลาหมึก ผมอยากได้ อืม นกแก้ว อ๋อ น้ำผึ้งหายไปเลย โอ้ฉากแค่ซีนถ่ายไม่ทันอ่ะ มันถ่ายตอนจะจบนิดเดียว นั่นมะม่วงแหละมะม่วงโนริอ่ะ ทำไมสีมันเหมือนโนริจัง คุณลุงไอเบิร์ดไอตายคุณต้องการอะไร คุณต้องการขายอะไรก่อน คุณต้องการทำอะไร ฉันก็ไม่รู้ บำบูบำบูบำบู ทำไมมาเยอะอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย จุกแอปเปิลอีกแล้ว จุกแอปเปิลใครซื้อทันบ้าง เดี๋ยวขอไปดูต้นเออ มันใหญ่เกินไปไหม เดี๋ยวก่อนลบต้นอะไรดี ส่วนมันลุกมากแล้วอะลบต้นอะไรดี ต้นถั่วยักษ์นี่เออ ไม่ไหวแล้ว พัมกินลอยได้ พัมกินลอยได้ใครอยากโดนพัมกินลอยได้กระทืบบ้างวันนี้เลย ใครอยากโดนพัมกินลอยได้บ้างอ้า พัมกินลอยได้อ้ายเก็บข้างอะไรเนี่ย โอ้ยโอ้ยอย่าบอกนะย้ายซื้อไปทำอะไรเนี่ย เอ้า เกิดเกิดข้าวผิดพลาดเกมระเบิดอีก เอ้ยอย่าเข้าอีกเกมเมื่อกี้มันระเบิดไม่เข้าแล้วไปเล่น Forsaken ดีกว่า อ้าวลืมย้ายรหัส ขอย้ายรหัสก่อนก็แล้วกัน โอเคย้ายรหัสเสร็จแล้ว ไม่มีใครเล่น Forsaken เลยเหรอ ลูกสวนมันอัปเดตไปแล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมยังขึ้นสิบนาทีอยู่เลย ไม่ไม่เป็นไรไปเล่น Forsaken ดีกว่า มันได้จบลงแล้ว โอ้ย ทำไมโหลดมันช้าจัง ตัดเลยเอ็มยังไม่ตัดโหลดเสร็จพอดีเลย คุณเบคอนหน้าตาแกแปลกๆนะไป หน้าตาคุณไม่เป็นมิตรเลย เอเลียดแกทำไมจ้องจ้องหน้าไปคนทุกที่เลย ทำไมแกต้องจ้องหน้าทุกคนด้วย ใช่ไหม อืม ทำไมแกต้องจ้องละ นี่ใครอีกเนี่ยทำไมมีแต่หน้านี้หน้านี้เนี่ย คนแต่นี้วันอะไรเนี่ย ของข่อยไม่เห็นมีหน้านั้นเลยหรือเปล่านะ ในปากข่อยมีหน้านั้น เออไม่รู้เลยสิ เดินไปต่อดีกว่าภาพว่าเออ วี เอ็กซ์ วัน แล้วก็มี เออมันดูไม่ออก V V ที่กำลังเป็นสีเทาอะไรก็รู้ V Daddy World หนูพิซซ่านี่นี่ คู่คิดไม่ทำร้านพิซซ่าพังใช่ไหม เฮ้ยอะไรเมื่อกี้อะไร เฮ้ย เมื่อกี้คำอะไรอ่ะ เฮ้ยคำนั่นไงเมื่อกี้เห็นคำนะ เฮ้ยเข้าใกล้หน่อยสิ เฮ้ยเมื่อกี้คำหายไปไหน เฮ้ย ใครรู้ช่วยบอกที นาฬิกา เอฟ เค แล้วนี่รูปภาพอะไร รูปภาพอะไรก็ไม่รู้ ดูคนเล่นต่อดีกว่า คนนี้ก็แอบเป็นหินเลย ไอเดียซ่อมเครื่อง มาเฟียโซ ไปเมื่อกี้อะไร โอเค โอ้ย shut up มาเฟียโซที่ที่กำลัง ที่กำลังร้องไห้กับเห็นลูกน้องตัวเองที่ยืนค้าง มันต้องไปออกลงเองแล้ว อยากซื้อ skin จอนตัวไม่ไหวแล้วเนี่ย skin สองหมื่นบาทเนี่ยขาดอีกนิดเดียวเอง
You won't live to see the next day.
ให้มันสุดยอดกันตีหันองสิบองศาทำไมไม่รีบไปตีก่อน
We are soldiers, and soldiers don't go to hell.
เวลามาเลยนิดเดียวเอง มาเฟียโซ บึ้มหันองสิบองศา บึ้ม
You're mine.
กระต่ายจมดินไปแล้ว
You won't live.
มาดูกันว่ารอบนี้จะเป็นใคร เอ้ยโอเค มีสองคนระหว่างผมกับเออมาเฟียอีกแล้ว ไอ้มาเฟียคนที่รอดไปตอนนั้นนี่ มันไปแล้ว โอเค ผมเป็นครูคิดไมสโตนสามผมต้องการไมสโตนสี่คนแถวนี้ นี่มันอะไร หน้านี้ปกติ เฮ้ย หันหลังทำหน้าไม่ปกติเลย อันนี้อดัมปรับปิดเกินไปแล้ว เฮ้ย อย่าดูเยอะ เออปิดเลย เอ้ย เข้าใจว่าอย่าดูเยอะ โอเค ไม่ใช่ผมแน่นอน ไม่เป็นไรผมเกรดพอดี ได้เวลาต่อยไปขอขอซับแค่ก่อนเด้แฟดขอซับแค่ก่อนขอซับแค่ก่อนได้ไหมแฟดขอซับแค่ก่อนได้ไหมเฮ้ยต้องรีบซับแล้วไม่ไม่ผิดผิดผิดดึบไม่ปลอดภัยโอ้เพื่อนเข้าตาเราไปโอ้ทูทับไอพีแล้วโอ้ต่อไปผมก็ไอพีแล้วทูทับโอเคว่าไม่ปลอดภัยใช่ไหมไปเลยเพื่อนอะไรมาเฟียทำอะไรอยู่โอ้ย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 อีกแล้วอีกแล้วโอ้ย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  อ้า ที่โดนที่โดนผมว่า อ้า อยู่อยู่บนเด็กซูซี่สิเน็กเดย์ พวกกระต่ายกัน
No pain.
เย้ต่อยมาเฟียไปหนึ่งครั้งแล้ว เว้ยทำไมตัวจับมันแหลกแปลกๆเนี่ย หลังกลับ เพราะว่ามาเฟียตามมา นั่นไงสีลูกน้องเรา ลูกกระต่ายบินมาแล้ว เอาไม่เจ็บแขนเลยมาเฟีย หยุดหยุดไล่จับเด็กได้แล้ว ไม่ไม่ไม่ ไม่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 ไปหาไปหาเจ็ดเจ็ดเจ็ดวะ
Your humanoid property has no chance against
ว้า แหละเพื่อซ้ำสุก ไม่สวัสดี เฮ้ยดีวันเฮ้ย โอ้ยโอ้ย กำลังถ่ายคลิปอยู่ใช่ไหมแม่ กำลังถ่ายคลิปอยู่ อย่าเพิ่งโทรมานะ ดูคนดีกว่า เสื้อแอมลู เกต เหลือเหลือกันสามคน อืม เขาเกิดใหม่ได้ไหมเนี่ย น่าจะเกิดใหม่ไม่ได้หรือว่าเกิดใหม่ได้ไม่รู้ โอ้ไม่ hitbox อะไรก็ไม่รู้ hitbox สุดแสนเล็ก
I gotta buy me and the folks some pizza after this.
อย่าบอกว่ามันไปหานูบอะ ไม่นะนูบเตรียมตัว
You're mine.
อย่าฆ่านูบเลยฆ่านูบคนสุดท้ายดีกว่าเพื่อน
You won't live to see the next day.
ที่แต่ไม่ดี เออแต่ผมก็เปลี่ยนได้เลย เออผมก็ฆ่านูบคน คนถ้าเกิดผมไม่มีใครฆ่า ใครตุกว่า
You're mine.
มาเฟียรู้นะมาเฟียใช้ skill นัดไปแล้วเอ้ยนั่นไงทูไทม์เก็บโดนแทงหลัง
Just shut up and rage quit.
ไม่ตุยอีกแล้ว
We are soldiers, And soldiers don't go to hell.
อย่าบอกนะจะยิงสไนขึ้นไป ปุ้ม แม น
Live to see the next day.
แวนมอไซค์ตก บล็อกไม่โดนอีกตก
You're mine.
เกมค้าง บุ้ม เอาเดินช้า โอเคก็แปลว่าทูไทม์เกิดใหม่ได้ตั้งแต่แรก อย่างนี้ทูไทม์ก็มีเลือด หนึ่งร้อยสิบเลย ถ้าเกิดเลือดเต็มอยู่แล้วเกิดใหม่
You're mine. You won't live to see the next day.
อุ้ย ถ้าปั่นคงไม่โดนเลย เขาเนี่ย เดี๋ยวกัน มีใครจะเข้าตามวงโอเคเขาออกแล้วแต่คนนี้ยังไม่ออก เฮ้ยมันเป็นไร มาดูกันก่อนดีกว่าอุ้ยกระต่ายลอยขึ้นไปไปไหนแล้วไปดาวอากาศแล้ว โอ้ไม่นะ แต่แต่มาเฟียมาเฟียไม่รอดหรอกตรงนี้ You will next see next day. นี่ทูทำอะไรเนี่ย แล้วต่อไปอุ้ย มีกันแล้ว เดี๋ยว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 ต่อต่อไปหัวเป็ดใช่ไหมเฮ้ยไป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  โยเซลโยเซลโยเซล โยเซลข่อย อย่าให้มีอย่าให้เอาเดี๋ยว แต่ต่อไปข่อยไม่ได้ปิดอ่ะ หยุดแย่งข่อยไปได้แล้วนะอุ้ยใครมันเต้นด้วยเนี่ย ต้องใช้รูปมือหน่อย ผมเป็นแมลงหวี่ฮะ ก่อกวนชาวบ้านดีกว่า ต่อไปจอห์นโดสกินกาชปอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเปลี่ยนตัวอะ ของฟอร์มตัวโยเซียของข่อยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ ในนี้มันอาจจะดี เฮ้ย ไม่มาใช่ไหม เออน่าจะอยู่ตรงนั้นนั่นไง ไม่ขอตามไม่เสร็จกัน โอเค ไม่นิ่งโว้ย โอ้ไม่เพื่อนไม่ต่อยละโอเคโดนยิงไปนั่นแหละ เพื่อนผม นักวางกำนักวางกำดัก เฮ้ยอย่าเพิ่งตาย รีบวิ่งวางกำดัก ระวัง บูม เฮ้ยไปไหน เดี๋ยวข่อยช่วย เออต่อยหน้าผลักดัน ไม่อย่าเพิ่งตายเลยรีบเดินมากันกับดักแล้ว เราเก็ต มายิงไม่โดน ไม่อุตส่าห์ช่วยรัวๆเลยแต่ก็ตายอยู่ดี เดี๋ยวใครช่วยเดี๋ยวใครช่วย วิ่งวิ่งมาแล้วอืม เพื่อนไม่เป็นไรใช่ไหม ไม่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  เงินเยอะอะไรเขาต้องไล่ผม อืมอืมเอ้ย วิ่ง โอ้ยอ่ะ skill reload ไม่ทันอีกแล้วผมตายทุกรอบเลยใช่ไหมเพื่อน ใช่ไหม ได้ skin Yourself มาแล้วเพื่อนผมได้ skin Yourself มาแล้วผมได้ skin Yourself มาแล้ว ใครได้ skin Yourself มาแล้วเพื่อน เตรียมตัวโดนฆ่าได้เลยแต่ใครใช้จอนดูไม่ถนัดเลยสิ ไม่เป็นไรเราฝึกไปก่อน ไหนๆก็กูคิดก็เลเวล มาสโตนสามแล้ว จอนโดเพิ่งมาสโตน โดนมาสโตนศูนย์ เพื่อนผมมีแต่ท่าเต้นเดียว เพื่อนผมเออ เป็นฝรั่งเหรอฮะ แต่ก็เล่นเก่งพอควร ผมไม่ชอบจอนโดเลยมันจะ hitbox มันจะกว้าง แต่มันดีช้าและที่จริงมันผมก็ไม่ใช้สะดวกด้วย ไม่ ไปดูคนดีกว่า โอ้เฉียดตุย ตุ้ม กดบล็อกไหม ถูกไหมว่าเขาคนนี้น่าจะ เล่นหนีอย่างเดียว แล้วเขาก็กดบล็อกแล้วเขาก็ตาย
ระวังตีเนียนแม่นะไม่ทำอะไร
อ๋อไม่อ๋อยังยังยัง สงสัยเพื่อนน่าจะเล่นมานานแล้วเนี่ย แต่ก็โดนแทงหลังอยู่ดี เพื่อนแทงหน้าแต่จอห์นโดหันหลัง เอา ยืนนิ่งทำไม จะกด reset หรือว่าจะกดออกเกม หรือว่าไปเข้าห้องน้ำ กลับมาเลย เอา จำศพ ไปไหนแล้ว นี่ผม ลืมเปิดเสียงภาคหรือเปล่า ลืมเปิดเสียงระบบภาค เอออุตส่าห์ภาคตั้งนาน
โอ้โห
ก็ยังลืมปิดเปิดเสียงภาคอ่ะ
ดีนะไม่จบก่อน เดี๋ยวนี้ก็ได้นะ
มันเป็นไร มันต้องพูดก็ได้อุตส่าห์บ้างมานานเลย ตั้งยี่สิบสามนาที
พูดค่ะ พูดด้วยหัว
ตุ้ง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  อุตส่าห์
ฟังเสียงดังๆก็ได้ลูกให้ฟังชัด ดังอยู่เนี่ยมันอยู่ในหูดังไป
เสียงดังเนี่ยก็
เนี่ยชัดๆดังๆเลยเนี่ยก็เนี่ยดังอยู่นี่นะ
บุญ โอ้บุญจริงจริงจริง อ้าว ไม่เออไม่เออไม่กูอะไร ต่อไปก่อนนะ พูดกับคนเดียวดีกว่าไหนๆก็ไม่ได้เปิดระบบเสียงแล้วอีแพชีปาราบีบีบูดบูดบูดปาดาบิม ตอนนี้จอนโดก็จะมาเลือกคนกันรับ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  จอนโดจะกินควายโอ้ my god
ปาลาเลปาลาลาตุ๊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 ตา
my god all this sharing all she My time all this sharing all she
เล่นตั้งนานไม่ได้ละเลย
อ่าฮะ
มาที่นี่
อย่างไรก็ได้ภาค
โอ้ย ฮะ ตะละเลตะละเลตะละละตะละลา
อืม
เอ๊ะตะละลาต้มมาม่าอยู่หน้าเซเว่น
โอ้ยไอ้ ไว้
เอ๊ะตะละลาต้มมาม่าอยู่หน้าเซเว่นอร่อยแท้ๆ สีแดงความสวยนะคะ ตอนนี้มีคนขยายตัวอยู่
มา